แสงไฟประดับสวยงามสองข้างทาง พร้อมกับเสียงพลุไฟ กับประทัดที่ดังมาไม่ขาดสาย มันคือสัญญาณของความสนุกสนานของเทศกาลรื่นเริงที่กำลังใกล้เข้ามา วันนี้คือบ่ายวันที่ 30 ธันวาคม ผู้คนทั่วไปต่างมีความสุขความยินดีกับโอกาสที่แสนวิเศษแบบนี้ ยกเว้นออส อารมณ์ของเขาตอนนี้เหมือนคนกำลังตกทุกข์ได้ยาก มากมายหลายปัญหาในชีวิตเขามันได้ประดังประเดเข้ามาจนแทบจะรับไม่ไหว ตอนนี้เขากำลังนั่งรถออกมาจากตัวเมืองจังหวัดขอนแก่น เพื่อที่จะเดินทางไปยังจังหวัดนครพนม จุดหมายปลายทาง คือวัดป่าแห่งหนึ่งที่เพื่อนของเขาได้แนะนำมา เขาตั้งใจจะไปที่นี่3 วันคือมาวันที่ 30 ธันวากลับวันที่ 1 มกราคมของปีถัดไป ห้องสิงสู่ตอนนี้ จะนำเสนอเรื่องราวความหลอนสุดขีดของคุณอ๊อด ที่เขาได้ไปพบเจอมาระหว่างที่เขาตัดสินใจไปปฏิบัติธรรม ตอนนั้นเขาอายุได้ 27 ปี เหตุการณ์นี้ มันทำให้เขาจะต้องจดจำไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต เพราะเรื่องราวนี้ มันได้เกิดขึ้นในคืนข้ามปีพอดี ออสได้มาถึงวัดนี้ก็เป็นเวลาเกือบ5 โมงเย็น สิ่งที่เขาต้องการคือความสงบ อยากหาที่ไหนก็ได้ที่จะสามารถสวดมนต์ข้ามปี หรือทำอะไรก็ได้ที่จะเป็นมงคลแก่ชีวิต มันอาจจะช่วยให้จิตใจคลายความวุ่นวายและความว้าวุ่นของเขาลงได้บ้าง เขาจอดรถแล้วเปิดประตูเดินลงมา และสัมผัสกับบรรยากาศรอบตัว ตอนนี้เขาไม่รู้ว่าเขาคิดถูกหรือคิดผิด ที่เลือกมาที่นี่ ตอนนี้มันยังไม่มืดสนิท แต่ที่แห่งนี้ กลับมีบรรยากาศเงียบเชียบจนผิดปกติ วัดนี้ถูกตั้งอยู่กลางป่าที่ดูลึกลับ ต้นไม้น้อยใหญ่ขึ้นอยู่อย่างหนาทึบ ลมแรงพัดผ่านมาเป็นระยะระยะ เวลายามเย็น มันทำให้สถานที่แห่งนี้ มันดูวังเวงแปลกๆข้างหน้า คือศาลาปูนสีขาวสะอาดขนาดพอประมาณไม่เล็กไม่ใหญ่ ด้านข้างมีคล้ายๆกับเศษซากของเจดีย์โบราณที่ผุพัง ด้านหลังไกลๆนู่นเขาเห็นเป็นปล่องเมรุ แต่แปลก ไม่มีคนสักคนอยู่ที่นี่เลยแม้แต่พระ ว่ายังไงโยม ออสะดุ้งตกใจเล็กน้อยพร้อมกับหันไปทางต้นเสียง และเขาก็พบเข้ากับหลวงพ่อรูปหนึ่งที่ท่าทางใจดี มายืนทักทายออสอยู่ที่ด้านหลัง ออสได้กล่าวนมัสการและบอกกล่าวการเข้ามาเยี่ยมเยือนของเขาให้กับหลวงพ่อได้ฟัง หลวงพ่อบอกว่าตอนนี้ที่มันเงียบ เพราะญาติโยมทั้งหลายที่มาปฏิบัติธรรม ตอนนี้กำลังเดินจงกรมอยู่ที่ท้ายศาลาฝั่งหน้าเมรุนู่น หลวงพ่อให้ออสเอาข้าวของไปเก็บที่เรือนนอนรวมของผู้ชาย เมื่อทำธุระเสร็จแล้ว ให้มารวมกันที่ศาลาอย่างพร้อมเพรียงกันกับเพื่อนๆตอน1 ทุ่มเพื่อทำวัดเย็น พอได้เวลา ออสทำธุระเสร็จเรียบร้อย พร้อมกับเปลี่ยนเป็นชุดขาวห่มขาวลงมาที่ศาลาพร้อมกับเพื่อนๆที่มาปฏิบัติธรรมอยู่ก่อนหน้าแล้วประมาณ20คน แบ่งเป็นผู้หญิงได้ประมาณ15คน นอกนั้นเป็นผู้ชาย แต่ด้วยวัย ดูแล้วเหมือนออสจะอ่อนกว่าทุกๆคนที่นี่ แต่ละคนตอนนี้อยู่ในท่าทีที่ผ่อนคลายและสำรวม ออสเองก็ไม่ได้เคอะเขินหรืองุนงงอะไรกับพิธีการเพราะเขาก็เคยบวชเรียนมา อีกอย่างเขาก็เคยเข้าวัดทำบุญอยู่บ่อยๆ เพียงแต่ถ้าเรื่องการปฏิบัติธรรมแบบเป็นจริงเป็นจังแบบนี้ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเขา เสียงสวดมนต์ดังกึกก้องไปทั่วศาลา แต่ถึงอย่างนั้น เขาก็ยังสัมผัสได้ถึงความเงียบสงัดในวัดป่าแห่งนี้ มันดูวังเวงแปลกๆบริเวณผืนป่ารอบวัดนั้นมันมืดสนิทจนมองอะไรแทบจะไม่เห็น ถึงแม้ตอนนี้เขาจะรู้สึกปลอดภัยและสงบ แต่เอาเข้าจริง เขาก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ารอบๆตัวของเขานั้น มันต้องมีอะไรแปลกๆอยู่แน่นอน การทำวัดเย็นได้ดำเนินไปเรื่อยๆ จนได้ถึงท่อนหมอบกราบที่ว่า กายเยนะ วาจายะวเจตสาวา ทันใดนั้น ในกลางวงทำวัดเย็น ก็มีเสียงของผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งได้กรีดร้องออกมาสุดเสียงด้วยความตกใจกับอะไรสักอย่าง บางคนที่มีสติ ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับเหตุการณ์นี้ มันเหมือนกับว่าเป็นความเคยชินหรือรู้อยู่ก่อนหน้านี้แล้วว่ามันต้องเกิดอะไรขึ้นแต่สำหรับออสเขาตกใจมากว่าใครเป็นอะไร ผู้หญิงคนนั้นได้วิ่งเข้าไปหาองค์พระประธานด้วยความตกใจกลัวนั่งตัวสั่นมือไม้เกรงพนมไหว้อยู่อย่างนั้น จนหลวงพ่อได้เอ่ยปากออกมาว่า ตั้งสติโยมตั้งสติ พวกเขาแค่มาร่วมสวดมนต์ด้วยแค่นั้น พวกเขาไม่ได้มาทำอะไร ฮะ ใคร อะไรยังไง ออสะดุ้งกับคำพูดของหลวงพ่อ และเกิดคำถามขึ้นในใจมากมาย ครั้นจะถามใคร แต่ละคนก็สงบนิ่งสวดมนต์ต่อกันเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น ที่นี่ของจริงแฮะ เขาพึมพำคนเดียวในใจ ออดรู้ ว่าแต่ละที่นั้นมันก็ต้องมีผีสางเทวดาอยู่แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ ขึ้นอยู่กับว่าใครจะสัมผัสได้หรือไม่ก็แค่นั้น ถึงออสจะไม่ได้เป็นคนที่กลัวผีอะไรมากมาย แต่บรรยากาศแบบนี้ ต่อให้เก่งมาจากไหน มันก็มีประวันพรั่งพรึงได้เหมือนกันแหละ การทำวัดเย็นผ่านไปเรื่อยๆจนแล้วเสร็จ หลวงพ่อก็ได้ให้นั่งสมาธิประมาณคนละครึ่งชั่วโมงในศาลา จากนั้น ก็ให้แต่ละคนแยกย้ายไปเดินจงกรมในที่ของตัวเองตามสัญญาณของระฆังเล็ก ที่จะเป็นเสียงจังหวะและเวลาในการเดินต่างๆออดได้รู้จักกับพี่เปา ชายหนุ่มวัย30ต้นๆที่คอยให้คำแนะนำต่างๆในการทำนั่นทำนี่ มันก็พอที่จะทำให้ออด ไม่ได้รู้สึกเปล่าเปลี่ยวมากเท่าใดนักในวัดป่าแห่งนี้ พอทุกๆกิจกรรมของวันนี้ได้แล้วเสร็จ ทุกคนก็ได้เข้าไปที่เรือนนอน ออดได้เข้าไปถามกับพี่เปา ว่าตอนที่อยู่ในศาลานั้น พี่ผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นอะไร ตอนแรกพี่เปาไม่อยากจะพูดบอกเพราะกลัวว่าออสจะรู้สึกกลัวหรือไม่สบายใจที่จะอยู่ปฏิบัติธรรมต่อ แต่ดูท่าแล้ว ออดก็น่าจะมีสติมากพอที่จะสามารถรับรู้เรื่องพวกนี้ได้ พี่เปาเลยบอกว่า พี่ผู้หญิงคนนั้นเพิ่งมาวันนี้เหมือนกันกับออสนั่นแหละ ที่เธอจะต้องร้องโวยวายตกใจมากมายขนาดนั้น เธอน่าจะเห็นดวงวิญญาณที่มายืนก่อนหน้าต่างศาลา บ้างก็มายืนอยู่ที่หน้าประตู บางวิญญาณก็นั่งพนมมือไหว้พร้อมกับสวดมนต์ไปพร้อมๆกับญาติโยมที่เป็นคนนำสวดทำวัดเย็นที่อยู่ในศาลา พี่เปาบอกว่า เขาเห็น และเห็นจนเป็นเรื่องปกติ พวกเขาไม่ได้มาหลอกหลอนอะไร เขาแค่มาสวดมนต์ เพราะด้วยจิตวิญญาณและสถานะของพวกเขาเอง ไม่สามารถสวดมนต์เองได้ ถ้าไม่มีใครนำสวด วันต่อมากิจกรรมในการปฏิบัติธรรมได้ดำเนินต่อไป แต่วันนี้มีสมาชิกได้เดินทางกลับบ้านไปแล้วเกินกว่าครึ่งเพราะอยู่มาหลายวันแล้ว ตอนนี้ก็เหลือสมาชิกอยู่ประมาณ8คน ที่จะต้องอยู่ปฏิบัติธรรมสวดมนต์ข้ามปีกันต่อ หนึ่งในนั้นก็คือออสกับพี่เป่า เวลาประมาณบ่ายแก่ๆเป็นช่วงผ่อนคลายอิริยาบถกัน ทั้งเป่าและออสก็ได้เดินสำรวจพื้นที่รอบๆวัด หลายจุดมันก็คล้ายๆกับโบราณสถาน ที่มีการกราบไหว้บูชาอยู่บ้าง มีกุฏิเก่าบ้าง ที่ท้ายวัดจะเป็นบึงน้ำขนาดใหญ่ และเลยไปจากบึงน้ำนี้ไปก็จะเป็นสุสาน มีหลุมฝังศพมากมายหลายร้อยหลุมรวมทั้งมีเจดีย์อัฐิ ที่ถูกวางเรียงรายนับสิบเจดีย์ตามแนวของสุสานนั่น ภาพเบื้องหน้าทั้งหมด มันทำให้ออสต้องขนลุกขึ้นมาแบบอัตโนมัติ ถึงแม้ว่าบริเวณนี้มันจะเงียบมาก ได้ยินเสียงลมพัดผ่านใบไม้ใบหญ้ามาเป็นครั้งคราว แต่เขากลับรู้สึกถึงความเคลื่อนไหวตลอดเวลาของที่แห่งนี้ราวกับเป็นเมืองเมืองหนึ่ง เพียงแต่ออสมองไม่เห็นพวกเขาแค่นั้นเอง ออสบอกกับพี่เป่าว่า ถ้าให้มาแถวนี้คนเดียวอย่าว่าแต่มาตอนกลางคืนเลย แม้แต่ตอนกลางวัน เขาก็คงไม่กล้ามาแน่นอน แต่เปา ได้พูดบอกกับออสออกมาว่า เดี๋ยวก็ได้มา และมันเหมือนกับจะเป็นไปตามที่เปาได้พูดเอาไว้จริงๆด้วย ช่วงหัวค่ำของวันนี้ มันคือวันคืนส่งท้ายปีเก่า ที่วัดได้มีการทำวัดเย็นปกติ หลังจากนั้น หลวงพ่อก็ไม่ได้ให้ทุกคนนั่งสมาธิหรือเดินจงกรมตามปกติที่เคยเป็น หลวงพ่อได้ให้ทุกคนได้ไปพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อน แล้วมาเจอกันที่ศาลาตอน4 ทุ่ม พอได้ยินแบบนั้น ก็คิดว่าหลวงพ่อ คงให้ทุกคนมารวมตัวกันเพื่อสวดมนต์ข้ามปีกัน และออสก็ได้ไปเตรียมตัวเตรียมกายไว้เป็นอย่างดีและตั้งใจมากๆพอถึงเวลานัด หลวงพ่อบอกกับทุกคนว่า คืนนี้ หลวงพ่อจะให้ทุกคนปฏิบัติอรัญญกรรมฐาน พี่เปาได้ยินแบบนั้น ถึงกับหน้าซีดขึ้นมาทันที แต่ออสกลับไม่เข้าใจคำที่หลวงพ่อบอก เปาได้ค่อยๆหันมาที่ออส แล้วพูดบอกว่า หลวงพ่อจะให้เราไปนั่งสมาธิกันในป่า แยกกัน วันนี้หลวงพ่อไม่ได้ให้พวกเราสวดมนต์ข้ามปี หลวงพ่อได้ให้ญาติโยมทั้ง8คน มาจับฉลากเพื่อเสี่ยงดวงดู ว่าแต่ละคน จะได้ไปนั่งสมาธิตรงไหนและจะได้ปฏิบัติอะไร ฮะ ออสอุทานขึ้นมาเบาๆมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ ญาติโยมหลายๆคนก็มีเสียงฮือฮาอื้ออึงออกมาบ้างพอเป็นพิธีแต่ก็ไม่ได้มีใครอิดออดอะไร ยินดีที่จะปฏิบัติตามเพราะมันก็คือส่วนหนึ่งของการมาปฏิบัติธรรมครั้งนี้อยู่แล้ว แต่ละคนลุกขึ้นมาจับฉลากที่หลวงพ่อได้เตรียมไว้ให้แต่ละคน ด้วยความลุ้นและตื่นเต้น ฉลากบางตัวที่ได้ออกมาแล้วมีตัวอย่างเช่น วิปัสสนากรรมฐาน ที่เมน อรัญญิกกรรมฐานที่เจดีย์ร้างเป็นต้น พอมาถึงคิวของเปาซึ่งเป็นคนที่7เขาจับได้ อสุภกรรมฐาน ที่ป่าช้า ทุกคนฮือฮามากกับฉลากใบนี้ แต่เปาหน้าซีดขึ้นมาทันที ต่อไปเป็นคิวของออสซึ่งเป็นคนสุดท้าย และเขาก็จับได้ อสุภกรรมฐานที่ศาลาพักศพ ออสรู้ความหมายดีทั้งสองคำตอนนี้หัวใจของเขามันเต้นแรงมาก เพราะเขาตื่นเต้น แต่ก็ด้วยความที่ตั้งใจมาแล้วและการนั่งสมาธิแบบนี้ เขาก็ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนด้วย ลองสักครั้ง ฮึบเอาสักทีก็น่าจะได้อะไรดีๆกลับมาได้บ้าง หลวงพ่อได้บอกว่า จะมีพ่อขาวแม่ขาวไปส่งแต่ละคนที่จุดของตัวเอง ให้ฟังสัญญาณของระฆังตีหนึ่งครั้ง คือ1 ชั่วโมง ระฆังจะเริ่มดังเวลา5 ทุ่มตรง ทั้งหมดจะดัง4 ครั้ง แต่เสียงระฆังครั้งที่3ให้แต่ละคนเปลี่ยนอิริยาบถจากการนั่งสมาธิ มาเป็นการเดินจงกรม จนสิ้นสุดการฝึก คือเสียงระฆังครั้งที่4นั่นคือเวลาตี 2พ่อขาวแม่ขาวได้ทยอยส่งญาติโยมไปยังจุดของตัวเองทีละคน มาจนถึงออส พ่อขาวได้พาออส เดินห่างออกไปเรื่อยๆจากทางด้านทิศใต้ของวัดเลยเมรุเข้าไปอีก ผ่านต้นไม้น้อยใหญ่ที่ขึ้นเต็มไปหมด เขาได้ใช้ตะเกียงนำทางซึ่งเป็นเพียงแสงสว่างเดียวณตอนนี้ พ่อขาวได้เล่าบอกว่า ระหว่างที่หนูนั่งสมาธิ ถ้าเจออะไร ห้ามวิ่งเด็ดขาด เพราะมันจะล้มบาดเจ็บอันตรายได้ ในวัดนี้ไม่มีใครเข้ามาแล้ว ความปลอดภัยเรื่องคนที่จะมาทำร้ายให้วางใจได้เลย พอออสเดินมาถึงเสียงระฆังแรกก็ได้ดังขึ้นมาแต่ไกลๆมันเป็นสัญญาณว่าให้เริ่มการเจริญสมาธิได้แล้ว หลังจากที่พ่อขาวได้อธิบายทุกอย่างไว้ทั้งหมด เขาก็ได้เดินจากไป ทิ้งไว้เพียงแค่ออสแล้วตอนนี้ เขายืนอยู่คนเดียวท่ามกลางความมืดของศาลาหลังเล็ก กูมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย เขาบ่นออกมาเบาๆแต่ก็เอาเถอะ ตอนนี้เมื่อตั้งใจมาแล้ว ก็ต้องสู้ให้มันสุดๆไม่ได้สู้กับอะไรหรอก สู้กับใจของตัวเองนี่แหละ ศาลานี้มีขนาดเล็กพอประมาณสัก3 คูณ 3 เมตรได้ มีเสา4 ต้นได้ถูกตั้งขึ้นเพื่อรองรับหลังคาทรงจั่ว ทั้ง3ด้านไม่มีผนังกั้น มันได้เปิดโล่ง ยกเว้นอีกหนึ่งด้าน มันได้มีช่องมากมายหลายช่อง ที่ได้ก่ออิฐขึ้น ไม่ต้องไปถามว่าช่องเหล่านั้นเอาไว้ทำอะไร เขาได้ใช้ไฟฉายส่องไปในแต่ละช่องทั้งหมด มันเป็นช่องเปล่าไม่มีศพอยู่ข้างใน พ่อขาวได้บอกเอาไว้ก่อนที่เขาจะกลับออกไป ว่าให้เลือกนั่งตรงไหนก็ได้ แต่ให้อยู่ภายในศาลานี้เพราะน้ำค้างกลางดึกมันแรงมาก เขาเลือกที่จะปูเสื่อนั่งบนพื้นไม้กลางศาลา แล้วหันหลังให้กับช่องเก็บศพเหล่านั้น เขาหลับตาแล้วเริ่มทำสมาธิ เสียงจิ้งหรีดและสัตว์กลางคืนแว่วผ่านหูมาเป็นระยะระยะ ผสมผสานกับเสียงพลุไฟและเสียงประทัดที่ดังมาจากไกลๆนอกพื้นที่ คืนนี้ คือคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แต่ถึงอย่างนั้น มันก็ไม่ได้ทำให้ความหวาดหวั่นในใจของเขาลดน้อยลงไปได้เลย ตอนนี้รอบๆตัวเขา มันเงียบ เงียบมาก จนได้ยินเสียงของลมหายใจของตัวเอง เขาหายใจเข้าลึกๆแล้วภาวนาพุทโธ อยู่ตลอดไม่ให้ขาด เขาไม่รู้ว่าตอนนี้อีก7 คนนั้นได้ไปอยู่จุดตรงไหนบ้าง เทียนที่เขาจุดไว้หนึ่งเล่มกลางศาลา มันได้ดับลงไปแล้วจากแรงลมที่พัดเข้ามา ตอนนี้คือมืดสนิท เบื้องหลังของเขา คือช่องใส่โลงศพ ที่วางเรียงรายเหมือนกำลังจับจ้องมองมาที่เขาอยู่ตลอดเวลา แม้เขาจะพยายามหลับตาและตั้งสมาธิ แต่ด้วยความเงียบที่ผิดปกติ มันทำให้หัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้นทุกที แม้มันจะเป็นพื้นที่ที่เปิดโล่งแต่เขากลับรู้สึกอึดอัดมากขึ้นไปเรื่อยๆ เขานั่งไปได้สักพัก จู่ๆเขาก็รู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว เริ่มตั้งแต่บนหัว ไล่ลงมาที่ท้ายทอย เย็นลงมาเรื่อยๆจนถึงกลางหลัง หน้าตัก และชาเย็นไปจนถึงปลายเท้า ตัวของเขาตอนนี้เริ่มสั่นขึ้นมาเบาๆจากความกลัว ทันใดนั้น พื้นไม้กระดานของศาลา ก็ได้ยวบลง พร้อมกับเสียงดังเอียดอาร์ตของพื้นไม้ที่มันลั่นเข้าหากัน มันดังมาจากทางด้านหลังของเขา ออดเองตอนนี้ที่ใจเริ่มเต้นแรงมากขึ้นเรื่อยๆ จากสัญชาตญาณเขาไม่ได้คิดว่าเป็นคน หรือใครแถวนี้มาแกล้งแน่นอน พื้นไม้ที่มันยวบลงนั้น มันมีทิศทางค่อยๆยวบลงมาทางที่ออสนั่งอยู่ พร้อมๆกับเสียงฝีเท้า ที่ค่อยๆเดินเข้ามาพร้อมกับเสียงเอียดอาร์ตของไม้กระดานนั้น ตอนนี้ออสแทบจะทนไม่ไหวแล้ว มันทั้งกลัว ทั้งอึดอัด จะลืมตาหันไปมองมันก็ทำไม่ได้ ไม่ใช่เพราะว่ากลัวหลุดจากสมาธิ แต่เพราะร่างกายของเขา มันขยับอะไรไม่ได้แล้วต่างหาก ตอนนี้เสียงเดินนั้น มันได้มาหยุดอยู่ที่ข้างหลังเขา และเขาก็รู้สึกได้ถึงความเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างเขาอีกรอบตอนนี้เขาแทบจะทนไม่ไหว ทันใดนั้นเขาก็ต้องสะดุ้งสุดตัวใจหายวาบเขาลืมตามองดูความมืดมิดที่อยู่เบื้องหน้า เมื่อเขาได้ยินเสียงกรีดร้องเอะอะโวยวายของผู้หญิงคนหนึ่งดังมาแต่ไกลๆพร้อมๆกับแสงไฟฉายที่วิ่งสาดไปสาดมาผู้หญิงคนนั้นวิ่งมุ่งหน้าไปที่ศาลาวัดจนลับสายตาและสิ้นเสียงกรีดร้องนั้นไป แค่เสี้ยววินาทีก็มีเสียงของระฆังที่เป็นสัญญาณของเวลาเที่ยงคืนได้ดังขึ้นมาแต่ไกลๆตอนนี้เขายังอยู่ในท่านั่งสมาธิ แต่สายตาของเขา ยังจ้องมองนิ่งตรงไปข้างหน้า เสมือนว่ากำลังตกใจหรือช็อกกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นกับตัวเขาเมื่อสักครู่นี้ แม้ภาพเบื้องหน้าที่ห่างไกลกันเป็นกิโล มันคือแสงของพลุไฟ ที่ต่างจุดกันขึ้นเป็นแสงว่าไปทั่วท้องฟ้าที่สว่างไสว มันเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นปีใหม่ แต่จิตใจของเขาตอนนี้ มันไม่ได้จดจ่อกับความสวยงามเหล่านั้นเลย รอบกายเขาที่เป็นศาลาพักศพกลับมีความสงบเงียบขึ้นมาอีกครั้ง เขาไม่ได้สัมผัสถึงสิ่งแปลกประหลาดใดๆ เขานั่งคิดทบทวน ว่าจะเอายังไงต่อดี แต่เขาก็ยังตัดสินใจไม่ได้ นั่งหลับตาทำสมาธิต่อละกัน เวลาผ่านไปสักพัก ใจเขาก็เริ่มนิ่งขึ้น สมาธิเริ่มกลับเข้ามาอีกครั้ง ทุกอย่างเริ่มสงบ ทันใดนั้น เขาก็ต้องเหงื่อท่วมตัวขึ้นมาอีกรอบ เมื่ออยู่ดีๆเขาก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าของอะไรสักอย่าง มันเป็นกลิ่นสาบๆลอยมาแตะจมูกเขาไม่รู้ว่ามันคือกลิ่นอะไร แต่ก็อย่าให้เดาเลย กลิ่นนั้น มันมาพร้อมกับเสียงเดินมาแต่ไกล มันเป็นการเดินช้าๆมันไม่ใช่ทิศทางการเดินมาของเขาตั้งแต่แรก มันเป็นเสียงเดินมาจากป่าทางด้านหลังของศาลานี้ เสียงนั้น มันเดินอยู่ทางด้านหลัง ไม่ได้ขึ้นมาบนพื้นศาลาเหมือนตั้งแต่ตอนแรก ตอนนี้ใจของเขา เริ่มกลับเข้ามาเต้นแรงอีกครั้ง ตาเขายังคงปิดสนิท พยายามที่จะไม่หันมองอะไรทั้งนั้น เสียงเดินนั้นจากที่เดินวนไปวนมาอยู่ข้างหลังเขา ตอนนี้ มันเริ่มเดินออกมาจากทางด้านขวาของเขา และค่อยๆเดินอ้อม มาข้างหน้าที่เขานั่งอยู่ ตอนนี้สติของเขาใกล้จะหลุดเข้าไปเรื่อยๆยิ่งใครคนนั้นได้เดินเข้ามาใกล้เขามากเท่าไหร่ กลิ่นเหม็นเน่า มันก็ยิ่งรุนแรงแตะจมูกมากขึ้นเท่านั้น ตอนนี้เขาหายใจไม่ทั่วท้อง รู้สึกผะอืดผะอมมาก ร่างนั้น ค่อยๆเดินอ้อมมา มันได้มาหยุดอยู่ที่ข้างหน้าเขาในระยะแทบจะประชิดเลย ตอนนี้เขาทั้งกลัวและรู้สึกเหมือนอยากจะอ้วก เมื่อเขาสัมผัสได้ว่าร่างนั้นมันได้ค่อยๆก้มหน้าลงมาหาเขามันก้มลงมาเรื่อยๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนตอนนี้เขารู้สึกสัมผัสได้ถึงลมที่มันเหม็นเน่ามากๆมันได้เป่าเข้ามาที่ใบหน้าของเขาเบาๆตอนนี้เขาบอกตัวเองว่าเขาจะไม่ทนแล้ว แต่ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงร้องโวยวายของผู้ชายคนหนึ่งดังมาแต่ไกลๆซึ่งไกลมากๆเขาคิดว่าไปอีกหนึ่งคนละ แต่ตอนนี้เขาได้เผลอลืมตาขึ้นมาแต่ภาพเบื้องหน้าเขากลับไม่พบอะไรหรือใครทั้งนั้นมันว่างเปล่าและกลิ่นเหม็นเน่าที่ชวนสะอิดสะเอียนเหล่านั้นมันก็ได้พลันหายไปในทันที ตอนนี้เขาตัวสั่นมากเขาหันซ้ายหันขวาเพื่อสำรวจรอบๆตัวอย่างรวดเร็วก็ไม่พบกับความผิดปกติใดๆทั้งนั้น ขณะที่เขากำลังจะบอกตัวเองเชิงบังคับว่าพอแล้วไม่ไหวแล้ว มันก็ได้มีเสียงระฆังดังขึ้นมาเป็นครั้งที่สาม ซึ่งเป็นสัญญาณว่าคือเวลา ตีหนึ่ง มันเป็นการบอกว่าทุกคนจะต้องเปลี่ยนอิริยาบถในการนั่งทำสมาธิ มาเป็นการเดินจงกรมได้แล้ว มันเหมือนกับสถานการณ์บังคับ จะไปก็ไม่ได้ไป จะอยู่ต่อก็หลอนมากมายจนแทบจะทนไม่ได้แล้ว เขาพูดบอกกับตัวเอง เอาวะ ทนมาขนาดนี้แล้วอีกแค่ชั่วโมงเดียวเอง เขาได้จุดเทียนขึ้นมาอีกรอบแล้วตั้งไว้ตรงกลางค่อนไปทางช่องเก็บศพ เพื่อเป็นแสงสว่างนำทางในการเดิน เขาคิดว่าการที่มีแสงเทียน มันจะทำให้การอยู่ตรงนี้จะลดความสยองขวัญให้น้อยลงไปได้บ้าง ซึ่งความเป็นจริง เขาคิดผิด เขาเริ่มเดินโดยก้าวย่างอย่างช้าๆสายตามองตรงก้มต่ำลงไปข้างล่าง ในระยะที่เท้าของตัวเองจะก้าวไป ปากก็ภาวนายุบหนอพองหนออย่างนั้นไปเรื่อยๆเอาเข้าจริง ถ้าเขาตัดความกลัวภายนอกออกไป การเดินจงกรมเวลานี้ มันก็จะช่วยให้จิตใจเขาหายฟุ้งซ่านได้ดีเลยทีเดียว แต่มัน ก็ช่วยได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้น เวลาผ่านไปไม่ถึง10 นาที เขาก็เริ่มสัมผัสได้ถึงการสั่นไหวบนต้นไม้รอบๆศาลานี้มันเหมือนมีการกระโดดของตัวอะไรสักอย่าง จากต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่งกระโดดไปมาอย่างนั้นอยู่พักหนึ่งแล้วทันใดนั้นบนหลังคาของศาลา มันก็ได้มีเสียงดังตุบมันเหมือนว่ามีอะไรบางอย่างที่หนักมากๆได้ตกกระแทกลงมา ตอนนี้ออสขาแข้งเริ่มอ่อนแรงเขาตกใจแทบจะทรุดล้มลงไปกองอยู่ที่พื้นแต่เขาก็พยายามเอาชนะใจตัวเองให้ได้ โดยการเดินและภาวนาต่อไป แต่ด้านบนหลังคามันยังไม่หยุด เมื่อมีเสียงคล้ายๆกับการลื่นไถลลงมาสู่พื้นดินด้านล่างดังตุบ สิ่งที่ตกลงมานั้น มันอยู่ข้างหลังเขา ตอนนี้ ออที่ตัวเกร็งแข็งทื่อ ก้าวขาไม่ออกทันใดนั้น อะไรบางอย่างที่มันอยู่ข้างหลังเขา มันก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวขึ้นมาอีกรอบ เมื่อเขาสัมผัสได้ว่าร่างนั้น มันค่อยๆเดินขึ้นมาบนพื้นศาลา แล้วเดินตรงมาที่ออสค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ออสเรื่อยๆตอนนี้เขาใช้พลังงานทั้งหมดที่มี บังคับขาของตัวเขาเองให้ขยับไปข้างหน้า แต่มันก็ทำได้แค่ขยับไปข้างหน้าทีละก้าวแค่นั้น เหงื่อที่ไหลท่วมหัวท่วมตัวของเขา มันเป็นสัญญาณบอกว่าเขากลัวสุดขีดและกดดันมากๆเขาไม่กล้าที่จะหันกลับไปมองข้างหลังเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าจะต้องเจอกับอะไร เสียงการเดินของร่างที่อยู่ข้างหลังเขา มันยังเดินตามเข้ามาติดๆแบบช้าๆตอนนี้เขาทำได้แค่ก้มหน้า มองไปในระยะที่เขาสามารถก้าวไปได้แค่นั้น เมื่อเขาบังคับตัวเองให้เดินไปข้างหน้าอีกแค่3ก้าว ทันใดนั้น สายตาของเขาก็เห็นเท้าของใครสักคนหนึ่ง ยืนอยู่ข้างหน้า ในระยะประจันหน้า มันเป็นเท้าเหี่ยวๆดำๆสกปรกมอมแมม ตอนนี้เขาช็อกมาก ข้างหลัง ก็กำลังจะเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆข้างหน้าก็ยืนรออยู่ ตอนนี้เขาไม่ทนแล้วเขาใช้พลังงานทั้งหมดที่มีของเขาตอนนี้ดีดตัวเองให้หลุดจากร่างที่แข็งทื่อนั้นได้สำเร็จออดได้ตะโกนออกมาสุดเสียงด้วยความกลัวสุดชีวิตเขาวิ่งไปข้างหน้าแบบเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ น้ำหูน้ำตาของเขาได้ไหลรินออกมาปนกับเสียงร้องไห้ที่มันพรั่งพรูออกมาจากความกลัวสุดขีดของเขาจนตอนนี้เขาไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเขากำลังจะวิ่งลงไปในน้ำแล้วภาพทุกอย่างมันก็ค่อยๆดับหายไปในที่สุด เช้าวันต่อมา ออดได้ตื่นขึ้นมาที่ศาลาทำวัด มีหลวงพ่อและเพื่อนๆรวมถึงพี่เป่าที่นั่งคอยดูอาการอยู่ข้างๆถึงออสจะหวาดกลัวและสติหลุดมากขนาดไหนกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาเมื่อคืนแต่ตอนนี้ เขาก็สามารถดึงสติของตัวเองกลับมาได้อย่างรวดเร็ว เมื่อคืนเสียงระฆังที่เป็นสัญญาณเตือนตอนตี 2ซึ่งเป็นสัญญาณว่าให้หยุดการเดินจงกรม แล้วให้แต่ละคนกลับมาได้แล้ว ทุกคนไปรวมตัวกันที่ศาลากันครบขาดแต่ออสคนเดียว หลวงพ่อกับพี่เปาและอีกหลายๆคน จึงได้กำลังจะเดินเข้าไปตามออสที่ศาลาเก็บศพ แต่ยังไม่ทันที่จะเดินไปถึง ออสก็ได้วิ่งโวยวายออกมาจากป่า แล้วก็ตกลงไปในน้ำข้างๆป่าช้านั่น ทุกคนที่เห็นแบบนั้น ก็ได้รีบเข้าไปช่วยร่างที่ไร้สติของออสให้ขึ้นมาจากน้ำได้ก่อนที่จะสายเกินการ เสียงระฆังดังเตือนเวลาตี 2ออสคงไม่ได้ยินเพราะสติของเขา คงกำลังหลุดได้ที่เลยแหละตอนนั้น ถึงแม้ว่าเหตุการณ์นี้ จะผ่านไปแล้วร่วม3 ปี แต่ออสเองก็ไม่เคยลืมเรื่องราวเหล่านั้นได้แม้สักเสี้ยววินาที แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากเอาไว้ว่าการทำบุญหรือปฏิบัติธรรมใดๆก็ตามมันเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าอะไรที่มันจะดูสุ่มเสี่ยงมากจนเกินไป เราก็ควรที่จะมีผู้ที่คอยช่วยดูแลเราได้อย่างใกล้ชิดอยู่ตลอดเวลาด้วยเพราะไม่งั้น ถ้าใครไปเจอเรื่องราวหลอนๆแบบออส คนคนนั้น ก็อาจจะไม่โชคดีเหมือนกับเขาเสมอไปก็ได้